ท่ามกลางแสงแดดที่กำลังอ่อนลง และสายลมที่เบาบาง บริเวณข้างกว๊านพะเยา ก็จะมีตลาดขายครัวกิน เฮ้อ ไม่ใช่ค่ะ ก็จะมีตลาดขายของกินเยอะแยะมากมาย นอกจากนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจากทั่วสารทิศ เพื่อมาจับจ่ายใช้สอยของกินของใช้เยอะแยะมากมาย ก็จะมีเวทีเล็กๆ สำหรับแสดงสะล้อซอซึง ทันใดนั้นก็มีแคร่ให้ผู้ชมได้นั่งผ่อด้วย บรรยากาศแบบนี้ช่างเหมาะเสียเหลือเกิน ความสามารถของเด็กนั้นสุดยอดมาก ของกินก็มีเยอะแยะมากมาย ไส้กรอก ปลาเผา ข้าวหลามมะตันสุก อันข้าวหลามกับมะตันสุกนะครับ บ่ได้เว้นวรรคเนาะ นักท่องเที่ยวก็ส่วนมากก็จะเป็นต่างจังหวัด ในจังหวัดก็มี หรือว่าต่างประเทศก็มี บรรยากาศยามแลงมันช่างเป็นแดนสนธยาเหลือเกิน กระผมจึงขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวนะครับ กว๊านพะเยายามแลงครับผม